สวัสดีครับ ในสถานการณ์ไวรัสโควิด -19 นี้ Wash Tech ขอนำเสนอนวัตกรรมใหม่ เป็นถุงละลายน้ำได้เพื่อป้องกันการแพร่กระจายเชื้อ ขออนุญาตถอดอุปกรณ์ป้องกันออกก่อนนะครับ โดยปกติพนักงานซักผ้าจะต้องนำผ้าติดเชื้อออกจากถุงแดง ก่อนที่จะนำใส่เครื่องซักผ้า ในขั้นตอนนี้เองจะทำให้เกิดการแพร่กระจายเชื้อ โดยเฉพาะเชื้อไวรัสโควิด -19 ซึ่งแพร่กระจายเชื้อได้ง่ายมากครับ การใช้งานง่ายๆครับ เพียงซ่อนถุงละลายน้ำได้ ไว้ในถุงแดง ขั้นตอนที่ 1 เจ้าหน้าที่นำผ้าเปื้อนติดเชื้อ ลงใส่ถุงละลายน้ำได้ แล้วรัดปากถุงละลายน้ำได้ ขั้นตอนที่ 2 รัดปากถุงแดงอีกชั้นหนึ่ง เมื่อถึงห้องซักผ้า พนักงานซักจะแกะถุงแดงออก และนำผ้าพร้อมถุงละลายน้ำได้นี้ เข้าเครื่องซักผ้าได้เลย ถุงนี้จะป้องกันการแพร่กระจายเชื้อ เพราะไม่ต้องแกะผ้าติดเชื้อออกจากถุงแดงเหมือนตามปกติ ถุงละลายน้ำได้นี้เป็น biodegradable สามารถย่อยสลายได้ตามธรรมชาติ ไม่มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ไม่มีผลกระทบต่อระบบบำบัดน้ำเสียในโรงงานซักผ้า ผลการตรวจ BOD COD SS ยังอยู่ในเกณฑ์มาตรฐาน ผลการซักผ้าออกมาจะไม่มีการทิ้งคราบใด ๆ อยู่บนผืนผ้า ทั้งตั้งแต่การซักเสร็จ อบเสร็จ และการรีดเสร็จ ซึ่งทาง Wash Tech ได้ใช้งานจริงแล้วกับหลาย ๆ โรงพยาบาล และได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี โครงการนี้ต้องขอขอบคุณเชลดอนโครงการส่งต่อความสุข ที่ให้การสนับสนุนเพื่อลดการแพร่กระจายเชื้อ โรงพยาบาลของรัฐแห่งใดที่ต้องการถุงละลายน้ำได้นี้ สามารถติดต่อโดยตรงตามรายละเอียดที่แนบมานี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ